สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวสิงห์ หนองหมื่นครับผม มื้อนี้สิพามาเอากลีบดอกทุเรียนออกครับ เพราะว่ามันบ่หล่นครับ เราต้องมาเอากลีบนี่ครับ มันบังอันนี้ ลูกที่มันติดมาครับ เราต้องเอาออกครับ เราต้องมาแกะมันออกครับ ต้องเอาอันนี้มันออกครับ กลีบ กลีบดอกออก ให้มันหน่วยมัน อันนี้ครับ ให้หน่วยมันเป็นอิสระ บ่มีตัวมาบังครับ เพราะมันจับหน่วยแล้ว อันที่เห็นดกๆจั่งซี้ มันก็สิบ่ได้เอาไว้เบิดซุหน่วยเด้อครับ ถ้ามันเป็นหน่วยมาปึ๊บ อาจสิเอาไว้แค่หน่วยสองหน่วยแค่นี้แหละครับ ลูกสองลูกครับ ก็คืองานี่ มันอาจจะดกอยู่ครับตอนนี้ ตอนน้อยๆ แต่พอใหญ่ มันใหญ่ขึ้นมาปึ๊บ เราก็เลือกเอาแต่หน่วยที่มันสวยๆงามๆ พูมันเต็มครับ เอาไว้ครับ พวกขี้ร้ายๆเราก็เอาถิ่มครับ อย่าไปเสียดายมันครับ มัน ถ้ามันพูมันได้แค่พูสองพู ฝั่งหนึ่งมันบ่มีพูครับ แล้วก็เอามันออก เอาบ่มีเวลามาอันนี้มันครับ ตามจริงมาเขย่าจั่งซี้มันก็หลุด แต่ตัวนี้มันบ่หลุด เราต้องมาซอยมันครับ บัดข้างบนพู้นเราต้องหาบันไดขึ้นไปครับ แต่ตัวนี้ยังอยู่ต่ำๆอยู่ เราก็ยื่นเฮ็ดเอาครับ มันต้องใช้เวลาแหน่ครับ เออ ขาตั้งโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามาครับ เลยได้ถือมือหนึ่ง ต้นนี้จะเอาออกเบิดต้นนี้คือสิใช้เวลา ด้นครับ นี่ เขาเอานี่แบบนี้ครับ เอาออกแล้ว เรียบร้อยครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ยังเหลืออยู่ครับนี่ ออก นี่แบบนี้ครับ พวงนี้ เป็นลูกขึ้นมา เขาอาจสิเอาไว้ หน่วยเดียวครับ ลูกเดียวครับ อืมตัวนี้บ่ออก งานนี้อาจจะถ้าเอาไว้เบิดเลยครับ งาหักครับ กับลูกมันก็บ่งามบ่สวยครับเราก็เลือกเอาไว้จักสองสามหน่วยครับ งานี่ครับ โอ้ยเอ้ยโอ้ยสะดุด ขาเจ้าของครับ หัวลอยเจ้าของ เออ ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ โอ้ยนี่แหละครับ ถ้าเราเอาออกแล้วสิ เป็นแบบนี้ครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม บ่าวสิงห์หนองหมื่นครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ